สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวนะคะ มาทำกับข้าวกัน วันนี้แม่ทินจะทำกับข้าวเกี่ยวกับผัดข้าวแห้งนะคะ ผัดข้าวแห้งก็จะมีนี่ค่ะปลา ปลาเอาไปทอดก่อนนะคะ แล้วก็ผักคื่นช่าย กระเทียม กระเทียมเจียว แล้วก็พริกไทย แล้วก็ตั้งช่ายนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือข่านะคะ ข่านี่เอาไปคั่วก่อนแล้วค่อยมาตำนะคะ แล้วก็น้ำซอสนะคะ ที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกัน เดี๋ยวเรามาเจียวน้ำมันหมูก่อนนะคะ เพราะแม่ทินเป็นคนชอบเวลาผัดแล้วชอบพวกน้ำมันหมูมันจะอร่อยนะคะ หอม ลืมไปเมื่อกี้ต้องมีไข่ด้วยนะคะ เอาไข่ลงเลยค่ะ อร่อยตรงกากหมูเนี่ยค่ะ ปลาลงเลยนะคะ ไข่น้อยไป ปรุงรสเลยนะคะ ขึ้นช่ายลงเลยค่ะ กระเทียมนะคะ เป็นอันเสร็จนะก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ